สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรานะคะ
Kelly Cosmetics ค่ะ
ตอนนี้เนอะก็อาจจะงงๆว่าไหนบอกว่า Kelly Cosmetics ไง
ขายเครื่องสำอางใช่ไหม
อืมหลายคนอาจจะคิดว่าขายแค่เครื่องสำอางหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
อยากให้ดูข้างหลังเรานะคะ
ค่ะ ก็เป็นในส่วนของพวก hair care ต่างๆ น้องเฟิร์น
ใช่ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผม
ถูกต้องค่ะ ไม่ได้มีแค่สีผมอย่างที่เห็นนะ มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ
อืม อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปเนอะว่า ร้านเราเนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะเครื่องสำอางนะคะพี่อิม
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าชื่อ cosmetic เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายแค่เครื่องสำอางนะน้องเฟิร์น
ใช่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามนี่เราจัดเต็มหมด
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยยกตัวอย่างเช่นแบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผม
ใช่ เพราะว่าร้านเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่สีผมอย่างที่บอกไป ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่นบำรุงผม
อืม
พวกดัดยืดย้อม
เคมีทำเคมีต่างๆ คือมีครบนะ
ใช่ค่ะ
แถมว่าแบบ เอ้ยบำรุงทำเคมีมาแล้วผมจะเสียไหม บำรุงก็มีค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันใส่ผม
ถูกต้อง
oil หรือว่าทรีทเมนต์
ทรีทเมนต์ต่างๆ มีหมดเลย
แล้วแบบว่าร้านเครื่องสำอางเนี่ยลงสีผมจะลงแบบสีผมเชยๆหรือเปล่า
ไม่นะคะ นี่เดี๋ยวเปิดชาร์ตให้ดูเลยค่ะ นี่อย่างนี้ก็เป็นสีแบบแฟชั่น
อ่าแล้วอันเนี้ยนะคะก็คือสีของเราเนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่แบบสีที่เป็นโทนธรรมชาติเนาะใครที่แบบว่าปิดผมขาว
ใช่ ก็มีหมดนะคะ
หรืออยากจะได้แบบว่าโทนแบบอุ๊ยสว่างขึ้นมาหน่อยเป็นบรอนซ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มี หรือจะเป็นถึงแม่สี
ก็มีค่ะ เพราะว่าแบบลงแบบทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับความงามเราจัดมาเต็มๆ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกสีใครอยากได้สีไหนหรือว่าอยากจะดูว่าอันนี้ถ้าทำผมสีนี้ออกมาประมาณไหนมาปรึกษาน้องๆที่ร้านก่อนก็ได้
ต้องค่ะ น้องๆเนี่ยพร้อมแบบให้คำปรึกษามากเลยนะ
ใช่ค่ะหรือว่าเอ้ยช่วงนี้ไดร์เป่าผมที่บ้านพัง
อ่า
ซื้ออันถูกๆซื้ออันแบบว่าตามธรรมดาทั่วไปอ่ะพังง่ายจังเลยมันของไม่มีคุณภาพหรือเปล่า
นี่เลยค่ะ มาจัดกันที่ร้านเคลลี่เลยค่ะ เรามีทั้งอุปกรณ์ที่แบบช่วยทำผมหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งไดร์ทั้งเครื่องหนีบ
ทั้งอ่าเครื่องม้วน
ถูกต้อง
หรือว่าแบตเตอเลี่ยนก็ยังมี
มีค่ะ มีครบ
ที่สำคัญแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพเดียวกับช่างมืออาชีพแบบที่ซาลอนเขาใช้เลยฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องแบบไม่ต้องห่วงเรื่องแบบใช้ไปแล้ว
จะใช้พังง่ายเสียอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
หรือผมจะช็อต หรือเงี้ยหรือแบบบางคนเคยแบบเห็นเนาะว่าม้วนๆผมอยู่อย่างเงี้ย
ผมหลุดมาหมดเลยนะ
อันนั้นอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคุณภาพแต่ของเคลลี่นี่คือมีมอกทุกตัว
ถูกต้องค่ะ คุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฉะนั้นใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาที่เคลลี่ได้เลยทั้งสองสาขานะคะ
ค่ะ สาขาแรกนะคะจะอยู่ที่ห้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ค่ะ จะอยู่ชั้นหนึ่งเลยติดกับศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์เลยนะคะ ห้างเนี้ยจะอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปิ
อืม ก็เดินทางมาง่าย รถตู้ รถเมล์ รถสองแถวอะไรมีหมดนะคะ
ได้หมดเลย ใช่ แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะคะ จะอยู่ที่ห้างเมเจอร์รังสิตค่ะ อยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ ติดกับถนนใหญ่เลย
อืม
เห็นแบบเห็นเด่นชัดมาก
ขับผ่านเมเจอร์ยังไงต้องเห็นร้านเราเนอะ
ใช่ ค่ะ อยู่ทางเดินไปวินรถตู้นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใครสนใจก็แวะมาได้หรือว่าแบบ อุ๊ย ฉันอยากจะทำผมสีแฟชั่น ช่วงนี้มีงานปาต้งปาร์ตี้ คิดไม่ออกว่าจะสีไหน ก็
เข้ามาเลือกดูสีก่อนได้เลย
ใช่ค่ะ หรือว่ามีสีในใจอยู่แล้ว
ค่ะ
อยากจะถามว่าตอนนี้ที่ร้านของมาหรือยัง หรือว่ามีสีประมาณนี้ไหมนะคะ แคปรูปและส่งมาทางแบบว่าออนไลน์ก็ได้
ได้ ได้ทั้งทาง เฟซบุ๊ก Instagram นะคะ แล้วก็ทาง ไลน์ ได้หมดเลย
ก็จะมีแอดมินคอยตอบเนอะคอยแนะนำว่า
ใช่
อ๋อ ลูกค้าอันนี้มีของค่ะ สามารถซื้อได้ หรือว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ลูกค้าสนใจซื้อไหม
อืม ได้
อะไรเงี้ย มัน ลูกค้าก็จะไม่พลาดแบบว่าของดี แล้วก็โปรโมชั่นของราคาถูกอีกต่างหาก
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ฝากติดตามพวกเราด้วย ก็คือช่องทาง YouTube นั่นเองค่ะ
อ๋อ เราก็จะมีเป็นการรีวิวต่างๆเนอะ
ใช่
ผลิตภัณฑ์ของใช้ต่างๆเลย หรือว่าใครเนี่ยแบบยังไม่มีไอเดียว่าจะทำผมแบบไหน จะแต่งหน้าแบบไหน
อืม
ดูเราก็ได้
ได้ทั้งหมดเลย
กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มา หรือว่าใครอยากให้พวกเราแบบลองทำสีผม ลองทำอะไรให้ดูว่าออกมาเป็นแบบไหน
ก็คอมเมนต์มาบอกเราได้เลย
ใช่ เราจะได้แบบว่า เอ้ย ทำคลิปดีๆ เหมือนแบบคนที่มีไอเดียคล้ายๆกัน อยากลองทำเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นหนูทดลองให้ได้เนาะ
ได้เลยค่ะ
ก็วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ติดตามชมกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ